ครับ
นี่ สิไปไสครับเนี่ย สิไปไสนะ
ไปกรุงเทพฯครับ
เออ กินหมูแท้ นี่แม่นออกไปบางปะหัน เห็นว่า โอ้ มาตรฐานเนาะว่ะ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม นะครับ คลิปนี้ก็มาเจอคนดังครับท่านผู้ชม คนดังพี่น้องกันครับ รถใครเอ่ยนะครับ รถใครนะครับ ท่านผู้ชมจำกันได้ไหมนะครับ โอ้ ตุ๊กตา เอาไปนำผมนี่ตัวนี่เขียวๆ เนี่ย ของแท้นี่ท่านผู้ชมนะ ยังไม่เห็นเจ้าของเลยนะครับ เจ้าของไปทางไหนไม่รู้เนี่ยนะครับ เอาเด็กมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย ปั่นแอร์เนี่ย ปั่นแอร์เนี่ยสงสัยเนี่ย เอาเด็กมานำนี่นะ รองเท้าไม่อยู่ครับท่านผู้ชม รถตาจ่อยนั่นเองครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินเลาะและเล่นแถวนี้นะครับ ตาจ่อยก็ใส่แป้งนะครับ เป็นแป้งจัมโบ้นะครับ เพิ่นก็อ่านอวยวิธีเติมก๊าซคือกันครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยมาเติมอยู่นี่นะครับ เพราะของผมก็จะกลับบ้านนะครับ จะกลับบ้านก็เลยมาเติมก๊าซก่อนนะครับ นี่ครับ บั้นท้ายของเราก็จะประมาณนี้นะครับ บั้นท้ายนี่ของตาจ่อยครับ บังฝุ่นผืนใหญ่เลยนะครับ โอ้ ตาจ่อยคือไปใกล้เพิ่นแท้วะ บอกแล้วหยับมาหาพี่เลย เอาอยู่ใส่อะ ไปบ่ได้เลยทางมุ่นนะครับ โอ้ คนดังพี่น้องกันคือคักแท้ มาให้เขากล้อง มาให้หล่าขอยอดวิวนะ โอ้ นี่เด้ ตาจ่อยครับ ตาจ่อยครับ ใส่แมสด้วยครับ ไม่ไงจ่อย หยับไปได้เพียง มันไปใกล้เพิ่นโพดนี่เนี่ย มันไปใกล้เพิ่นโพด อุ่นน่ะ มันไปใกล้เพิ่นโพด เถิบไปทางพุ่นอีก <laughs> มันใกล้โพด ใกล้โพด เดี๋ยวหยับไปไหม เอาเส้นนี่พอดีไงจ่อยนี่ ตาจ่อยตามเส้นเลย ไงจ่อย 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 เดินหน้าไปไกลๆ พุ่นเด้อ ถอยให้พี่น้องเบิ่งได้ป่ะนะ <laughs> นี่รถแรงอะ ดู ดูรถแรงครับ นี่ครับผมไปแล้วครับ โอ้ย เบิ่งกระจกหน้าเนี่ยเด้อพ่อใหญ่ <laughs> เอาเส้นเด้อ เอ้ย ถอยเชอะครับ ถอยเชอะ ดู ดู ดูนะครับ ตาจ่อยอย่าถอยตามเส้นนะครับเนี่ย โอ้ ใส่แว่นตาว่ะ ใส่กล้องสองทางไกลแล้วท่านผู้ชม ดู มาทานล้อแม็กนะครับล้อแม็กขาวครับ ถอยครับตาจ่อยถอยโอ้ย ผมอยากได้โกโปรเด้อกล้องก็ได้ นี่ครับผม โอ้ ใส่เอ้า กล้องสองทางไกลไปใส่ก็ว่าใส่ <laughs> เลยครับเลยตามเส้นเลยครับตาจ่อยตามเส้นเลย ไล่เส้นเลยครับมาตรฐานมาตรฐาน ขวาอย่างน้อย ขวาหาง ไปไป ไปไป ไปอีกไปอีกเดี๋ยวอีกไปไป โอเค หมุนล้อนะหมุนล้อ ล้อมาตรง อย่าจ่อยมาเดี๋ยวผมจะถอดกระจกนาซาให้เราอยู่เราหมักแข้ง ตุ๊กตาตัวนี้เป็นมิชลินของแท้นะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยที่ถอดออกตัวนี้ผมซื้อมา800นะครับ เนี่ยเอาให้ตาจ่อยเลย มีไฟบ้างนี่จ่อยมาต่อไฟใส่
สวัสดีครับ
นี
ชาว FC
่ อีไปใส่ครับเนี่ยอีไปใส่นะ
ไปกรุงเทพครับ
กินหมูแท้ ไหนแม่นออกไปบางประหันเห็นว่าโอ้มาทานนะวะ
6 วันครับเต็มเต็ม
อาทิตย์ละเที่ยวเที่ยวละอาทิตย์พอดีแก้วเลย นี่ครับ รถได้ว่าไงตอนเนี้ยรถยังได้อยู่ไหม รถมันได้อยู่มั้ย
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ รถมันยังได้อยู่
รถเซฟกับรถได้ครับ มาตรฐานนะว่าไงจ้อย
ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
โอ้ ขอจากรูปนะขอจากรูปนะ มีแอกความ อันนั้นก็รถ ของ ไอ้หำแดง ไอ้หำแดงอะใส่ปูนออกมาก่อนผมแล้วใส่ขนาดเขาไปหลังผมเนี่ยนะ ผมใส่สองอย่างเนาะ ไอ้นี่ก็ได้หลังผมเอา นี่ครับบรรยากาศอยู่ในปั๊มนะครับ อันนี้คือส่วน
ครับเบอร์ 10น่ะ ครับเบอร์ 10มันดวงดีอยู่เด้
เนาะ
งานมันคล่องอยู่เด้
เนาะผมก็ว่างั้นแหละ
อีหลีเด้
แป๊บแป๊บแป๊บ
ตั้งแต่บักเก๊กขับก็ยังอันนั้นอยู่เด้
ผมก็ว่าอยู่
แต่ว่ามันหักตกไก่
ตั้งแต่เตี้ยวัดขับแล้วงานป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บรถคันนะ เตี้ยวัดขับก็
แตกอยู่เด้
คือกัน
เอาดับเครื่องแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ครับครับนี่แต่ก่อนผมขับคันนี้แหละครับเบอร์10ขับได้เมื่อกี้เที่ยวดอกคันนั้นน่ะ ล่าสุดแล้วก็เปลี่ยนมาขับคันนี้ไอ้เบอร์14นะครับ คันนี้ก็คือไม่ได้ขับนะครับคันนี้เป็นรถ ของพี่แอนขับคันแรกนะครับพี่แอนแล้วก็พี่คิมก็มาขับคันนี้แหละครับ พี่คิมก็มาขับคันนี้แล้วก็ ต่อจากพี่คิมก็เป็นตาจ่อยนะครับ คือ รถคันนี้บ่หลายมือดิไอ้จ่อย รถคันนี้บ่หลายมือดิ มือแรกนี่น่าจะเป็นไอแอนว่ะ
ฮะ
มือแรกไอแอนคิมแล้วกับพ่อใหญ่คนที่สามหรอกครับนะ เนี่ย
แม่นบ่ สามหรือสี่
ที่ผมรู้ดิอาจจะมีพวก พ่อใหญ่
อันนั้นเด้กะ ที่ยังอ่ะ ขับน้องท็อปแหม
ไอ้คิมอ่ะ
บ่ มาขับรถกาดแม่มังยังก็
ไอ้จุกอ่ะ
เออ
แล้วขับคันนี้เด้อ
แม่น
นี่แมนดิ ตะกี้ไอ้
พ่อใหญ่บิ๊กแหม
พ่อใหญ่บิ๊กขับคันนี้เด้อ
คันของพ่อใหญ่หรือคันนี้วะ
บ่แม่นพ่อใหญ่
เห็นว่าเราไปเอาอยู่เด้
พ่อใหญ่บิ๊กขับคันนั่นคันเบอร์หนึ่งเด้อเบอร์หนึ่งผู้สกุลขายไปแล้ว
นี่วะ
โอ้นี่เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งก่อน
เบอร์หนึ่งครับพี่น้องโอ้โห
สีดำ
<laughs> ดูเบิ่งไอ้จอย เห็นขาขาวอะไรนี่นะ ไอ้จอยน่ะ มันเห็นก็เอาได้ดอกอย่างเช่นไหนอย่าไปคิดอยากนะ
เสียในสีดำอย่างดี
เออแล้ว เออ สอดปัดเลยว่าอ่านกินนะ อันนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับก็เป็นบรรยากาศภายในปั๊มนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กม้วนนะครับ เหล็กม้วน เอา บ่คุ้มผ้าบ่เป็นหยังเลยว่ามันเปียกแล้วบ่เป็นหยังจ้ะหยังจ้ะ <laughs> ไปยังที่เลยล่ะจี โอ้
ไอ้นี่ทั้งรถแกนนู่นน่ะ
นี่เป็นตะเลียนไงเนาะเอาไปเลี้ยงลงกันข้างเหล็กขอนแก่นบ่ครับโอ้ แมนแมนแมน เรียนยากบ่ครับแบบนะ
อย่างรถ
บ่ยากกันบ่
มันไม่ต้านลมเนาะ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับนี่
48
48
เอามันคืออยู่ดีเลยวะฮะ
ไอ้ยังวะ
ออกไม้นู้นเนอะ
ไอ้ยังมีไม่อันนี้ ไม่
กับเล็กค่อยไหนแลนดีกว่า
นี่ท่านบอก
อันนี้เป็นตะเบากว่าดอกว่าไงบ่ว่าอย่างที่
มันแน่นเลย
ช่องลมอันนั้นน้อยแน่นไหน <laughs> น้อยแน่นไหน บัดนี้น้ำมันบ่สูงก็ยังสิเด้ บัดนี้น้ำหนักเตี้ยๆนี่กดพื้นบัดน่ะ รถบ่ทรงบัดน่ะเนี่ยก็ยังเฮาใส่แป้งน่ะว่าไงใส่แป้งมันน้ำหนักได้แรงดีเด้มันสูงว่าทรงรถ
เติมยัง เติมเอ้ยเติมไป
โอ้ยพวกผมมีแต่นอนก่อนรอก่อนนี่แกล้งยังออก
เติมหน่อยๆนึง
<laughs> เออ
เอาเติมเลย
โอ้ โอ้ถ่ากันก่อนครับรอก่อนที่แกล้งหมดละ แต่ก็มีแต่ผักกรสั่นไปบ่ฮอด ไม่นั่งกันไปนอนอยู่แถวโคราชนี่ก็ไปบ่ฮอดถือให้อีก
ตัวฟิว4 ทุ่ม
โอ้ผมมีใบเหรอ
บ่
แม่นครับมีหนังสือเรียนเนี่ย
บ่
ไปยังมีหนังสือเหรอ ได้หนังสือเรียนวะ เอาผมได้เนี่ย
ไหน
เรื่องรถเนี่ย เดี๋ยวให้ดูครับ มันจะมีหนังสือการเดินทางนะครับ โอ้ ตัวนี้มันหลอกว่าอยู่เบิ่งครับมันทางอันนี้ต้นแตกไปแล้วเห็นปะ นี่ไงหนังสือ เอ้ยเอาไปให้เบิ่งกัน ไอ้เนี่ยว่าไง
อ๋อพอดีได้เป็นไทยเอกสารเนาะ
นี่ตาไม่ยังความ แต่ว่าห้างไปแล้วเพราะว่าข่อยยัดใส่ถุงส่ง <laughs> มันเลยคือใบเก่านะครับ ใส่ใบนี้ล่ะไปกลับเลย
นี่
เออใบเดียวพอ
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียวเหรอไป
เที่ยวเดียวเอาธรรมดาโรงงานเขาออกเพราะไงไปใส่ไว้ถึงแค่เขาท่านได้ประกาศเนาะ ของเขาของนี่เขาประกาศตอนเที่ยงแล้วตอนแลงก็ได้ตั๋วเขาก็ออกให้นี่เลย แต่นี่ บ่สนใจถือว่ามี <laughs> นะครับเดี๋ยวจะพาตาจ่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ตาจ่อยบอกจากทางครับเดี๋ยวจะไป กินก๋วยเตี๋ยวกับเราก่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็พาพี่น้องมาเบิ้งมาเล่นน้ำตาจ่อยนะครับเอาใจ เอา bye bye FC ก่อนเร็วๆเร็วๆจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว bye bye ครับผม
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง